ครับผมกำปั้นที่ได้มาปลูกต้นไม้ในวันนี้
ไม่มีเลยนะครับ
เอา ซาวเตอร์มองกล้องด้วยซาวเตอร์เอาใหม่ สวัสดีครับตอนนี้ เรากำลังจะ เอาพานไหว้ครู ซึ่งปีนี้พิเศษมากนะครับ เป็นต้นไม้ คือต้นเงาะนะครับมาปลูกที่ นะฮะคุณครูหลายๆท่านก็กำลังขุดหลุมกันอยู่ อันนี้ก็คือบรรยากาศ โดยรอบนะครับของโรงเรียนของเราพื้นที่กว่า 50-60 ไร่นะครับโอ้ สุดยอดมากนะครับสุดลูกหูลูกตา เขียวชอุ่มเป็นอย่างมากเลย นะฮะเราจะเดินต่อไป ครับผม
รู้สึกดีที่ได้มาปลูกผลไม้ครับ
ครับผมวันนี้โฟวินปลูกต้นอะไรครับ
ต้นชมพู่ครับ
ต้นชมพู่ใช่ไหมครับและรู้สึกยังไงครับที่เห็นทุกคนได้มาร่วมปลูกด้วยกันในวันนี้ครับ
ใจแล้ว
ดีใจนะครับผมแล้วก็ตื่นเต้นด้วยปลูกต้นไม้ก็ตื่นเต้นเลยครับเอ้สุดยอดขอบคุณโฟวินมาก อ่ะครูขอสัมภาษณ์หน่อยเร็ว
ดีใจค่ะที่ได้มาปลูกต้นไม้วันนี้ค่ะต้นชมพู่
ชมพู่
กับชมพู่ค่ะ
ใช่ไหมครับปลูกแล้วเราจะมาลดใช่ไหมครับต้องมาดูแลเนาะนะครับเราจะได้มีพืชพันธุ์พืชผลไว้ให้ เราก็รอกินเลยลูกนะครับ
ในโอกาสข้างหน้าผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสวนผลไม้ที่น่า
สวนผลไม้
นะครับเด็กๆนะครับอาจจะอาหารกลางวันอาจจะเอาผลไม้จากตรงนี้ไปรับประทาน
นี่ นะครับ
ลดต้นทุน
เรา ปลูกวันนี้นะครับเพื่อสร้างประโยชน์ให้กับคนในอนาคตคนรุ่นหลังสัมภาษณ์ครูกิตนะครับผม นะครับรู้สึกยังไงครับในฐานะที่เป็นพี่ใหญ่ของเราในวันนี้
ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่ไม่ได้เจอมาหลายปีครับ
ครับ
ประมาณ 4-5 ปีแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นการอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาตินะครับ ให้โรงเรียนเรามีผลไม้นะครับได้กินนะครับ
ครับผม โอเคครับโอ้ขอบคุณมากครับผม อ่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์ครูใหม่นะครับผมรู้สึกยังไงครับวันนี้ที่ได้ปลูกต้นไม้กับนักเรียนครับ
รู้สึกดีใจค่ะได้ทำกิจกรรมร่วมกับโรงเรียน
นี่ นี่ นักเรียนอย่ามองดูครูเฉยๆนะลูกแม่ครูใหม่เหนื่อยแล้วนะครับนี่ <laughs> อ่ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอเคครับซาวเตอร์เป็น ประธานโรงเรียนนะครับผมรู้สึกยังไงครับวันนี้
รู้สึกดีครับที่น้องๆช่วยกันปลูกต้นไม้ครับ
ช่วยกันเนาะ โอเคสุดยอดมากส่วนหนึ่งก็เป็นเพราะพี่ๆนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับน้องๆนะครับเนี่ย พี่โต้งนะครับขุดมาแล้ว10 หลุมนะฮะ สุดยอดมาก เรี่ยวแรงดีมากเลยนะครับ ขออนุญาตสัมภาษณ์นักเรียนนะครับผม รู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาปลูกต้นไม้กับคุณครู ตอบอย่างอื่นได้ไหมนอกจากรู้สึกดีใจเนี่ย
เหนื่อยใจกับเพื่อนค่ะ
อะไรนะจริงใจ
เหนื่อยใจกับเพื่อน
เพื่อนก็เหนื่อยใจกับจริงใจเหมือนกันนะครับโอเคโอ้ยพูดเล่นพูดเล่นนะครับ
ปูแล้วเป็นปลาแต่ว่าอย่างไร
ว่าแต่หด ที่กำลังขุดอยู่ตรงนี้คือซาวเตอร์ ซาวเตอร์ขุดไปกี่หลุมแล้วครับ
จนมาเห็นกับตาจนพาใจมาเจ
2แล้วใช่ไหมครับ สุดย็อดเลย
บ สีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า
เนี่ย คน3 บาทนะครับเป็นหลุมเลย สุดยอดนะครับอดีตนักวอลเลย์บอล
ผู้เดียวไอ้นากินผู้เดียว